ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับอย่าเพิ่งปิดหนีกันไปไหนนะผมพามาดูที่ นครปฐมไม่ค่อยได้มานครปฐมเท่าไหร่นะครับนานๆจะมาสักแปลงหนึ่งนี่ พื้นที่ที่ผมพามาชมบอกก่อนนะ อยู่ที่บางเลนนะครับนครปฐมห่างจากกรุงเทพเนี่ยประมาณสัก50กิโลแล้วก็นครปฐมก็ประมาณ50กิโลแปลงนี้เลย2ไร่นะ2ไร่ถมแล้ว2ไร่เนี่ยขายอยู่ 1.75 ล้าน โฉนดชุดแดงนะครับ2ไร่1.75 ล้านเบอร์แล้วผม เนี่ยเริ่มจากตรงเนี้ยคร่าวๆนะตรงออกไปเนี่ยอันนี้เป็นถนนคอนกรีตนะตรงเนี้ยตรงออกไปเนี่ยสักประมาณ100 เมตรก็ขึ้นถนนลาดยางแล้วนะครับใกล้กับวัดไผ่โรงวัว นะครับวัดไผ่โรงวัวนี่คืออยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับบางเลนนี่ก็ติดกับสุพรรณนะแล้วก็ออกไปหน่อยเดียวก็แยกนพวงศ์แล้วนะครับ เนี่ย เสาต้นเนี้ยเนี่ยนะครับ หลักก็อยู่ด้านล่างเนี่ยนะเนี่ยตรงเข้าไปเลยนะครับ หน้ากว้างเนี่ยประมาณสัก60 เมตรความลึกก็ประมาณสัก80ได้นะ2ไร่โดยเฉลี่ยนะครับเนี่ย เป็นคอนกรีตเข้าไปเลยนะครับเป็นที่ที่เขาแบ่งไว้นานแล้วนะครับแบ่งล็อกไว้นานแล้วล่ะทีนี้เป็นโฉนดใครโฉนดมันนะอันนี้2ไร่ก็1โฉนดนะครับติดถนนสาธารณะอันนี้เลย ตอนแรกผมมาเมื่อเดือนที่แล้วมันมีต้นกระถินนรงค์เนี่ย ข้างทางเยอะก็เลยให้เจ้าของมาตัดให้เห็นไหมฮะโล่งแล้ว คุณป้านะฮะซึ่งเป็นเจ้าของเนี่ยท่านอยู่ที่บางบัวทองนะครับท่านมาซื้อไว้นานแล้วแล้วไม่ได้มาดูแลก็เลยขาย2ไร่เนี่ยถือว่าราคาโอเคในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็มีข้อดีข้อเสียนะดูไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวพาดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวท่านจะงงๆนะครับ เนี่ยนะผืนนี้นะเขาต้องถมได้ไม่นานนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียคือ ถนนใหญ่เนี่ยถนน4เลนเลยนะ4เลนเนี่ยตรงเสาไฟเนี่ยอันนี้เป็นโรงงานนะผมไม่แน่ใจว่าโรงงานอะไรแต่ไม่ได้มีกลิ่นไม่ได้มีอะไรหรอกนี่ครับ เราอยู่หลังโรงงานหน้าโรงงานเขาติดถนน4เลนพูดง่ายๆอย่างนี้แสดงว่ามันก็ไม่ได้ไกลมากเห็นไหม ผมถึงบอกว่าต้องใจเย็นๆเนี่ยนะครับใครไวใครได้นะมันมีข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือมันราคามันเบาๆนะสถานที่แห่งนี้นะถ้าทำเลอย่างเงี้ยนะราคานี้ถือว่า ถูกนะครับถือว่าถูกนะครับ ข้อเสียคือมันยังไม่มีใครมาสร้างบ้านแถวเนี้ยนะครับ เห็นเสาไฟไหมเราตรงออกไปเนี่ยนะแล้วเราก็เลี้ยวมานิดเดียวเนี่ยอ้อมถึงถนนใหญ่ละนะครับ ห่างจากวัดไผ่โรงวัวก็ประมาณ 4-5 กิโลอย่างที่ผมเกริ่นนะครับออกไปนิดเดียวเลี้ยวซ้ายเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปทางบางบัวทองนะขึ้น340เลี้ยวขวาไปทาง สุพรรณบุรีนะครับ ขอบเขตคร่าวๆพอนะคร่าวๆพอ นู่นน่ะ ยันพุ่มไม้อะนะครับพุ่มไม้เลยนะครับ อันนี้รีวิวนี้อาจจะไม่ละเอียดมากนะแล้วก็มีบ่อน้ำอยู่ด้านหลังนะครับ ที่เราเนี่ยยันต้นมะขามเทศเลยนะ เนี่ยข้างหลังมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยนะ พื้นที่ส่วนใหญ่นะจะถมแล้วส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะถมแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปดูหน้ากว้างเดี๋ยวจะงงมองอย่างนี้งงเพราะอะไรมันถมแล้วผืนใหญ่อะเขาถมแล้วทีนี้ หญ้ามันขึ้น ข้างหลังเป็นร่องน้ำอยู่ประมาณสัก10 กว่าเมตรเนี่ย นะของเรายันต้นมะขามเทศนะมีหลักหมดครับแต่ผมขออนุญาตไม่ได้เดินไปแล้วกัน เห็นไหมข้างหลังเป็นร่องน้ำปลูกบ้านได้ไหมได้แต่มันจะดูเงียบๆหน่อยนะครับซื้อเก็บไว้ดีกว่านะครับปลูกป่าได้นะครับห่างจากกรุงเทพหน่อยเดียวเองนะครับนครปฐมนี่ ที่ราคานี้ก็ถือว่าโอเคนะ เนี่ยนะให้ดูความกว้างไว้ก่อนมันจะเป็นอย่างเงี้ย น้ำไฟนี่ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงนะครับเพราะว่ามันอยู่ตรงถนนหลักตรงนู้นต้องลากนะครับ ส่วนใหญ่กฐินณรงค์จะคุมหมดเลยแล้วยิ่งฤดูฝนเนี่ยน่าจะโอ้โหพุบพับพุบพับเลยอะนะครับผมมาฤดูแล้งเมื่อตอน พฤษภาต้นเดือนฝนยังไม่ตกนี่ยังเขียวอย่างนี้เลยอะเขียวจนรกอะนะครับ ดินนี่เป็นดินถมนะ ปลูกบ้านได้แต่ท่านจะมาอยู่ยังไงล่ะคนเดียวนะครับผมว่าซื้อเก็บไว้เหมาะก่อนนะครับรอให้คนมาปลูกบ้านหรืออนาคตเอาให้ลูกหลานก่อนดีกว่าปลูกบ้านมันจะดูเหงาครับจะอยู่ยังไงล่ะอยู่ได้ก็ไม่เป็นไรครับหลังเดียวอ่ะมันดูแบบ <laughs> ไม่รู้สิฮะเหมือนป่าล้อมรอบอ่ะแต่จริงๆไม่ได้ป่านะออกไปก็ถนนใหญ่แล้วครับแต่เข้ามาแล้วมันอยู่เหมือนอึมครึมหน่อยนึงอะนะ ไปเราไปดูขอบเขตข้างหน้ากัน ผมบอกไปแล้วนะคุดแดงนะครับหันหน้าเนี่ยออกถนนอยู่ทิศเหนือนะครับทิศเหนือ ไปเดินไปใครสนใจก็ 0983875209 นะครับ ราคาอาจไม่ได้ลดมากกว่านี้นะ 1.75 นี่ไม่ได้ลดมากไปกว่านี้นะครับค่าโอนเนี่ยผู้ขายออกให้ทั้งหมดนะครับ เนี่ยมันเป็นถนนคอนกรีตหมดเลย นะครับ เดี๋ยวให้ดูขอบเขตชัดๆไม่งั้นท่านจะงง โอ้ผมมาตอนนั้นนี่เพิ่งตัดได้อาทิตย์เดียวนะ ตอนนั้นโอ้โหรกครับรกมันจะดูน่ากลัวไงแต่จริงๆถามว่ามีอะไรมันไม่มีหรอก มันก็เป็น ถนนทางเข้าหมู่บ้านเข้าไปอย่างเงี้ยแต่ถามว่าข้างในมีหมู่บ้านไหมไม่มีแล้วนะครับ มันจะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับมีไทซ้ายขวาอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย เนี่ยของเราอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวเสามันล้ม เนี่ยนะครับ เสาต้นเนี้ยนะ เนี่ยนะรถก็ถอยชนเนี่ยนะครับ ตรงเข้าไปนะครับยันหลังคูน้ำที่ผมบอก แล้วก็ตรงไปนู่น60 เมตรยังไอเสามีอยู่ต้นหนึ่งอ่ะที่โดโดอยู่นะเนี่ยนี่คือความกว้าง อ่ะไปเดี๋ยวผมพาเดินดู ข้างในไม่มีอะไรนะครับข้างในก็คือเป็นพื้นที่โล่งๆคือจริงๆอะผมจะตัดออกหมดก็ได้แต่ไม่รู้จะตัดทำไมเก็บไว้ดีกว่าถ้าตัดหมดมันจะเป็นโล่งนะแต่มันก็คือภาพลวงตามันก็จะดูแค่สะอาดสะอ้านนะสุดท้ายมันก็ที่เดิมก็เลยเก็บต้นไม้เอาไว้ตัดเฉพาะที่มันดูอยู่ข้างถนนพอ อ่ะไป เขาแบ่งไงแบ่งโฉนดใครโฉนดมันนะครับมีหลายล็อกหลายแปลง ปลูกป่าได้อะ ปลูกป่าทำ เกษตรพอเพียงอะไรได้นะครับแต่บ้านหลังเล็กๆได้อะไรเงี้ยนานๆมาพักผ่อนได้ครับ หรือซื้อเก็บไว้ก่อนก็ยังได้นะฮะ อ่ะ มาถึงเสาต้นสูงๆเนี่ยนะครับ เนี่ยที่ผมบอกอะพื้นที่มันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย โล่งๆอย่างเงี้ย ไปเดี๋ยวผมแสดงให้ท่านเห็น มันอยู่ที่คนชอบอะคนบอกน่ากลัวมันก็จะรู้เหมือนน่ากลัวมีแต่ป่ามันอยู่ที่คนชอบ เนี่ยอยู่ป่าต้นถึงเสาต้นเนี้ย เห็นไหมพอเลยไปมันก็เป็นล็อกของคนอื่นล็อกใครล็อกมันเป็นล็อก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 ไป พวกนี้เขาก็ขายนะเห็นติดป้ายไว้แต่ไม่เกี่ยวกับผมนะฮะ ไม่เกี่ยวกับผม อ่ะเนี่ยฮะเห็นไหมอันนี้ล็อกคนอื่นนะ ล็อกที่ผมดูแลที่ผมรีวิวอยู่คือ เท่าไหร่อ่ะ2 ไร่ 1.75 ล้าน นะครับ นัดหมายล่วงหน้า1 วันนะครับแปลงนี้ก็คงนัดแถววัดไผ่โรงวัวนะครับมันอยู่เส้นเดียวกันนะครับ มาจากกรุงเทพก็อย่างที่บอกอะแป๊บเดียว อ่ะเนี่ย ผมพาไปดูปากทางเลย เนี่ยแบ่งล็อกขายหมดแล้วฮะ แบ่งข้างหน้าทางเข้านี่มีศาล อยู่ศาลหนึ่ง นะครับเป็นศาลปกตินี่แหละนะครับเป็นคน มันพูดยากอ่ะมัน <laughs> ความคิดใครความคิดมันอ่ะเนาะบางคนเห็นศาลก็กลัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นศาลไม้นะครับธรรมดาครับผ่านทั้งทาง ผมนึกบอกไงว่าถ้าเป็นผมให้ผมซื้อนะผมก็ไม่ซื้อ หมายความว่าไม่ซื้อปลูกบ้านนะแต่ซื้อเก็บนะถ้ามีกำลังพอผมก็ซื้อ เก็บไปปลูกอนาคตปลูกปงปลูกป่าปลูกต้นไม้ได้แต่ให้ผมไม่อยู่คนเดียวผมก็ไม่อยู่นะครับก็พูดตรงๆนี่แหละ ผมเป็นคนรีวิวขายผมก็ต้องพูดอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่ว่าจะเชียร์ขายดะไม่ใช่น้ำไฟเนี่ยมันก่อนมีไฟเนี่ย แล้วเขาก็ไม่มีสายละนะครับ พอไม่มีคนอยู่น่าจะโดนขโมยรื้อหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะไปเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างหน้า200 เมตรนะฮะจากที่เราเดินออกมาเนี่ยนะ เห็นไหม ถึงถนนลาดยางละ เลี้ยวขวานิดเดียวก็ขึ้น4 เลนละ เคยมารีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อ ปลายพฤษภาเห็นไหมมีศาล ข้างทางเป็นงี้ปกติครับ ปกติ ต้องบอกข้อมูลให้หมดแหละครับถ้าคนเขาชอบยังไงเขารับได้มันก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ ขึ้นลาดยางละ ลาดยางนี้เพิ่งทำใหม่นะ ท่านดูดิ เนี่ย เป็นถนนลาดยางทำใหม่แล้วก็มีร่องน้ำ เห็นไหมเป็นบ่อน้ำร่องน้ำคลองน้ำ พอตรงออกไป เห็นรถบรรทุกวิ่งเลยใช่ไหมจากนี้ไปถึงนู่นน่ะ ประมาณ200 เมตรขึ้น4เลนละ4เลนก็คือเส้นหลักเลย เลี้ยวทางเนี้ยไปทางขวาเนี่ยไปทางวัดไผ่โรงวัว เลี้ยวทางซ้ายก็ไปทาง ขึ้น340นะครับเลี้ยวขวาไปอีกหน่อยนึงก็เข้าบางใหญ่บางบัวทองละ นี่เห็นไหมมีศาลผมบอกแล้ว ก็ไม่มีอะไรครับ เนี่ยก็ตรงเข้าไป นะครับไปข้างๆนี่เขาก็ขายนะครับแต่ผมไม่ละลาบละล้วง ไม่อ้างอิงแล้วกันนะครับ อ่ะนี่เห็นไหมฮะ อ่ะลองดูนะครับ แปลงนี้2ไร่ 1.75 ล้านโฉนดคุดแดงนะครับ สนใจก็ 0983875209อ่ะลองดูเพื่อเป็นทางเลือกนะครับที่บางเลนนครปฐม วันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชขอกราบลาแล้วกันคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะใครอยากได้ที่ประมาณนี้ก็ลองดูเอานะครับโหร่องน้ำ คลองน้ำนี่ยาวเหมือนกันนะ อ่ะโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ